State Diagram นะครับ ถือเป็นหนึ่งในแนวคิดพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ ของการออกแบบระบบเลยครับ ซึ่งช่วยให้เราสร้างซอฟต์แวร์ที่ทำงานได้ตามที่คาดหวัง มีความแน่นอน แล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้น เวลาเราพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ย ปัญหาคลาสสิกอย่างหนึ่งที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือบั๊กหรือข้อผิดพลาดต่างๆ ที่มันเกิดมาจากการจัดการสถานะ หรือ state ที่ไม่ดีพอนี่แหละครับ ลองดูตัวอย่างนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ สมมุติว่าเป็นระบบร้านค้าออนไลน์ ข้อมูลบอกว่าได้รับเงินจากลูกค้าแล้ว แต่พอไปดูสถานะของออเดอร์ มันกลับยังขึ้นว่ารอการชำระเงินอยู่เลย ที่แย่ไปกว่านั้นคือ ระบบกลับส่งของออกไปแล้ว เห็นไหมครับว่าความไม่สอดคล้องกันแบบนี้แหละ ที่สร้างความสับสน และทำให้ระบบทำงานผิดพลาดได้พอเจอปัญหาแบบนี้ เราจะแก้มันยังไงดีคำตอบก็คือการใช้ State Diagram เข้ามาช่วยครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันว่ามันคืออะไร เพื่อให้เข้าใจคอนเซปต์ของสถานะได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ ถึงตัวละครในเกมต่อสู้ดูครับ กฎเหล็กของเกมก็คือ ณ เวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ย ตัวละครจะอยู่ในสถานะได้แค่สถานะเดียวเท่านั้น จะยืน จะกระโดด หรือจะหมอบ ก็ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง จะยืนไปพร้อมกับกระโดดไปด้วย มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะพูดให้เป็นทางการขึ้นมาหน่อย State Diagram ก็คือแผนภาพที่ใช้อธิบายพฤติกรรมของระบบนั่นเองครับ มันจะบอกลำดับการเปลี่ยนแปลงสถานะทั้งหมดของสิ่งสิ่งหนึ่ง ตั้งแต่เกิดไปจนจบเลย ว่ามันจะเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปอีกสถานะหนึ่งได้ยังไงบ้าง องค์ประกอบหลักๆ ของมันมีอยู่ สาม อย่างครับ หนึ่ง คือ state หรือสถานะณปัจจุบันของสิ่งนั้น สอง คือ transition หรือลูกศรที่ลากเชื่อมระหว่างสถานะ เพื่อบอกว่ามันเปลี่ยนไปเป็นอะไรได้บ้าง และ สาม คือ event หรือเหตุการณ์ที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นขึ้นมาครับ มีจุดหนึ่งที่คนมักจะสับสนกันบ่อยมาก ๆ เลยครับ ก็คือความแตกต่างระหว่าง state diagram กับ flow chart ซึ่งจริง ๆ แล้วมันคนละอย่างกันเลย ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้จะชัดเจนเลยครับ Flowchart เนี่ยจะเน้นไปที่กระบวนการหรือลำดับการทำงาน มันจะตอบคำถามว่าระบบทำอะไรเป็นสเต็ปสเต็ปไป ในขณะที่ State Diagram จะเน้นที่สถานะและการรอคอยครับ มันจะตอบคำถามว่า ตอนนี้ระบบเป็นอะไร หรืออยู่ในสถานะไหน ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ Flowchart ก็เหมือนสูตรทำอาหารเลย คือบอกว่าต้องทำอะไรก่อนหลังเป็นข้อๆ แต่ State Diagram จะเหมือนกับสัญญาณไฟจราจรมากกว่า คือมันจะอยู่ในสถานะไฟแดงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างมากระตุ้น มันถึงจะเปลี่ยนเป็นไฟเขียวครับ หัวใจของมันคือการรอ เอาละครับ พอเราเข้าใจทฤษฎีกันแล้ว ทีนี้มาลองดูการสร้างไดอะแกรมของจริงกันบ้างดีกว่า โดยเราจะใช้ตัวอย่างเป็นคำสั่งซื้อในระบบ e-commerce ครับ วิธีการสร้างเนี่ย เราจะทำตาม ห้า ขั้นตอนหลักๆ นี้ครับ เริ่มจาก list สถานะทั้งหมดออกมา กำหนดจุดเริ่มต้นกับจุดจบ วาดเส้นทางปกติที่ควรจะเป็น จากนั้นก็เพิ่มเส้นทางที่ไม่ปกติเข้าไป แล้วก็ปิดท้ายด้วยการใส่เงื่อนไขกับกิจกรรมพิเศษเข้าไปครับ ขั้นตอนแรกเลย เราต้องระดมสมองกันก่อนครับว่าคำสั่งซื้อหนึ่งออเดอร์เนี่ยมันสามารถมีสถานะอะไรได้บ้าง ตั้งแต่ตอนที่ลูกค้ากดสั่งซื้อจนกระทั่งจบกระบวนการทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการส่งสำเร็จ ยกเลิก หรือขอคืนเงิน พอได้สถานะทั้งหมดมาแล้ว ขั้นตอนที่ สอง คือการกำหนดจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดให้ชัดเจนค่ะ ตามสากลแล้ว สัญลักษณ์วงกลมทึบจะหมายถึงจุดเริ่มต้น ในที่นี้ก็คือ pending payment ส่วนวงกลมซ้อนกันเนี่ย จะหมายถึงจุดสิ้นสุด ซึ่งอาจจะมีได้หลายจุดครับ ต่อมาขั้นตอนที่ สาม เราจะมาวาดเส้นทางในกรณีที่ทุกอย่างราบรื่น หรือที่เรียกกันว่า happy path ครับ ซึ่งก็คือเส้นทางของคำสั่งซื้อที่สำเร็จสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่รอจ่ายเงิน จ่ายเงินแล้วกำลังเตรียมของ ส่งของจนถึงมือลูกค้า โดยบนลูกศรเนี่ย เราจะกำกับไว้ด้วยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ถึงเปลี่ยนสถานะได้ แต่ในโลกความเป็นจริง ไม่ใช่ทุกอย่างจะราบรื่นเสมอไปใช่ไหมครับ ขั้นตอนที่ สี่ เราเลยต้องเพิ่ม unhappy paths หรือเส้นทางที่ไม่ปกติเข้าไปด้วย อย่างเช่น ลูกค้ายกเลิกออเดอร์ หรือได้รับของแล้วแต่ขอคืนเงิน การเพิ่มเส้นทางเหล่านี้เข้าไป จะทำให้ไดอะแกรมของเราครอบคลุมสถานการณ์จริงมากขึ้นครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับ คือการเพิ่มรายละเอียดขั้นสูงเข้าไปอีก สอง อย่าง อย่างแรกเรียกว่า guards หรือเงื่อนไขครับ เช่น การเปลี่ยนสถานะไปเป็น refunded จะทำได้ก็ต่อเมื่อยังอยู่ในช่วงเวลาที่ขอคืนของได้เท่านั้น ส่วนอย่างที่ สอง คือ actions หรือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นอัตโนมัติเมื่อสถานะเปลี่ยนไป เช่น พอสถานะกลายเป็น ship ปุ๊บ ระบบก็จะส่งอีเมลแจ้งเลขพัสดุให้ลูกค้าทันที ทีนี้คำถามคือไดอะแกรมสวยๆ ที่เราออกแบบกันมาเนี่ย มันจะถูกเอาไปใช้ในการพัฒนาระบบจริงได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ในฝั่งของฐานข้อมูลนะครับ ทุกสถานะที่เรากำหนดไว้ในไดอะแกรม จะถูกนำไปสร้างเป็นค่าที่ยอมรับได้ในคอลัมน์ของตารางเลยครับ ส่วนใหญ่มักจะใช้ข้อมูลประเภท enum เพื่อบังคับว่าคอลัมน์นี้ต้องมีค่าเป็นหนึ่งในสถานะที่เราออกแบบไว้เท่านั้น ซึ่งวิธีนี้ช่วยรักษาความถูกต้องของข้อมูลได้ดีมาก ส่วนในฝั่งของโค้ดโปรแกรม ลูกศรหรือ transition ในไดอะแกรมของเรานี่แหละครับ ที่จะกลายเป็น logic ในการตรวจสอบการเปลี่ยนสถานะทุกครั้ง เช่น ถ้าสถานะปัจจุบันคือ pending payment โค้ดก็จะอนุญาตให้เปลี่ยนไปเป็น paid หรือ cancelled ได้เท่านั้น จะเปลี่ยนไปเป็น shipped เลยไม่ได้ วิธีนี้ช่วยป้องกันการเปลี่ยนสถานะแบบมั่วๆ และลดบั๊กได้อย่างมีประสิทธิภาพมากครับ มาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วนะครับว่า State Diagram มีประโยชน์ยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญกันอีกทีครับ ประโยชน์หลักๆ เลยก็จะมี สาม ข้อครับ หนึ่ง คือ ความชัดเจน ทุกคนในทีมไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม Designer หรือโปรแกรมเมอร์จะเห็นภาพพฤติกรรมของระบบเป็นภาพเดียวกัน สอง คือความปลอดภัย มันช่วยป้องกันการเปลี่ยนสถานะที่ผิดพลาดทำให้โค้ดของเราแข็งแรงและมีบั๊กน้อยลง และ สาม คือ การนำไปใช้ได้จริง ไดอะแกรมนี้ไม่ใช่แค่วาดสวยๆ ครับ แต่มันเป็นแนวทางให้เราไปออกแบบฐานข้อมูลและเขียนโค้ดต่อได้เลย โดยสรุปแล้ว การใช้ State Diagram ก็คือการเปลี่ยนพฤติกรรมของระบบ ที่อาจจะดูซับซ้อน ให้กลายมาเป็นแผนภาพที่เข้าใจง่าย มีความแม่นยำ และเป็นระบบครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็จะนำไปสู่การพัฒนาระบบที่มีคุณภาพ และการสื่อสารในทีมที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองครับ